สวัสดีค่ะ พบกับ Miss Makeup by อาจารย์แพท at Hololive ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเกี่ยวกับเรื่องของดวงตาค่ะ ดวงตาจัดว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจ เป็นตัวถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึก บ่งบอกถึงจิตใจ ความคิด ดวงตาจัดว่าเป็นธาตุไฟในหลักของโหงวเฮ้งนะคะ เราสามารถที่จะดูพลังแห่งความกล้าหาญได้จากประกายของดวงตา อีกทั้งดวงตาก็ยังสามารถอ่านเอาอุปนิสัยใจคอของเราได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ดวงตาของเรานะคะ ของมนุษย์ทุกคนเลยมีลักษณะพิเศษหรือมีลักษณะที่แตกต่างกันค่อนข้างมากค่ะนะคะ ด้วยความหลากหลายของดวงตานะคะ ก็สามารถที่จะอ่านอุปนิสัยใจคอของเราได้ละเอียดลึกซึ้งเข้าไปอีกนะคะ วันนี้อาจารย์แพทย์ก็จะหยิบยกเอาตัวอย่างของดวงตานะคะ ซึ่งเห็นกันชัดๆนะคะ เอามาอ่านอุปนิสัยใจคอนะคะ เพียงแค่ไม่กี่ตัวอย่าง ก็ลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าคนข้างๆตัวของคุณเนี่ยมีลักษณะดวงตาอย่างเช่นที่อาจารย์แพทย์กำลังจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้หรือไม่นะคะ คนที่ตาห่างกันมากๆนะคะ เช่นตาสองข้างเนี่ยมีระยะ ห่างกันเนี่ยนะคะ มันจะบ่งบอกถึงว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลค่ะ มีความสุภาพอ่อนโยนนะคะ มีทัศนวิสัยที่กว้างไกล แต่มักจะไม่ค่อยละเอียดและรอบคอบเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคนที่ดวงตาเล็กนะคะ ดวงตาเล็กเนี่ยจะมีกำลังในการสังเกตนะคะ รู้จักในเรื่องของการระวังตัวป้องกันภัยนะคะ คนลักษณะที่มีดวงตาเช่นนี้มักจะเหมาะที่จะเป็นพวกนักคิดนะคะ ที่ปรึกษาหรือแม้แต่นักวิชาการ เพราะว่าเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะค่ะ แต่สำหรับคนที่ตาโตนะคะ คนตาโตเนี่ยมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างปากมากไปนิดค่ะ จู้จี้จุกจิกนะคะ ความรู้สึกจะเฉียบไวนะคะ ผู้หญิงจะเป็นคนที่ทันสมัยนะคะ ส่วนผู้ชายจะเป็นคนที่มีความกล้าหาญ แล้วก็ติดในเรื่องของความเจ้าสำราญหรือเพย์บอยไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่ลูกตาดำนะคะ อยู่ข้างบนหรือที่เรียกว่าตารอยนั่นเองนะคะ มักจะเป็นคนที่โหดเหี้ยมนะคะ แล้วก็อาภัพอับโชคนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยกตัญญูสักเท่าไหร่ ชอบที่จะสืบค้นหรือขุดค้นหาข้อบกพร่องของผู้อื่นอยู่เสมอๆค่ะ แต่สำหรับคนที่ลูกตาดำอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ตาขาวอยู่ข้างบนค่อนข้างมากนะคะ จะเป็นคนที่ ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าอาจจะมีในเรื่องของเกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะคะแล้วก็ขี้ระแวงสงสัยมีความอิจฉาริษยาค่ะแต่มักจะปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความอ่อนโยนยึดมั่นในเรื่องของความคิดเห็นตนเองเป็นใหญ่แต่บางครั้งก็มักที่จะชอบคิดอะไรที่จะแย่งชิงนะคะทรัพย์สินหรือเอ่อสิ่งที่เป็นของคนอื่นมาไว้กับตนแต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้นะคะก็มักจะมีความสามารถในการควบคุมผู้ชายมากขึ้นค่ะ ค่ะส่วนคนที่ดวงตาสามขาวนั่นหมายความว่าลูกตาดำเล็กนะคะมองเห็นสีขาวทั้งสามด้านเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ต้องระมัดระวังค่ะจิตใจค่อนข้างโหดเหี้ยมอำมหิตชอบใช้กำลังในการตัดสินปัญหาและมีโอกาสที่จะทำอะไรที่ผิดพลาดได้สูงไม่ค่อยกตัญญูเท่าไหร่ถ้าเจอคนลักษณะแบบนี้นะคะห่างไกลไว้ถือว่าปลอดภัยกว่าค่ะ นะคะ ส่วนตาต่อไปนะคะดวงตานกหงส์นะคะตานกหงส์เนี่ยอาจจะมีปลายตาที่เฉียงชี้ขึ้นไปทั้งสองข้างเลยนะคะตาเช่นนี้นะคะมักจะบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีบุคลิกเงียบเฉยทำอะไรตามแต่อารมณ์ตนเองนะคะแต่ก็มีความขยันหมั่นเพียรค่ะในการ หวังหาความสำเร็จและความก้าวหน้านะคะคำพูดกับการกระทำเนี่ยก็มักจะทำอะไรที่ ตรงตรงไปตรงมานั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ตาข้างขวา ใหญ่กว่าดวงตาข้างซ้ายนะคะอันนี้มักจะเป็นคนที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นได้อย่างดียิ่งนะคะเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วๆไปค่ะ แต่สำหรับคนที่ดวงตาข้างซ้ายใหญ่กว่าดวงตาข้างขวาถือว่าเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะคะจมอยู่ในความรู้สึกที่หยิ่งในศักดิ์ศรีไม่ค่อยง้อใครค่ะ การกระทำเนี่ยนะคะมักจะไม่ค่อยก้มหัวให้กับใครเลยนะคะใจกล้าแต่ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็มีโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้สูงกว่าใครเพื่อนเลยค่ะหนังตาด้านล่างบวมนะคะอันนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความชำนาญในเรื่องของการโต้เถียงคำพูดคำจานะคะปากไวไปนิดนึงนะคะแล้วก็มันบ่งบอกว่านะคะ อาจจะมีโรคเกี่ยวกับไตหรือมีปัญหาเกี่ยวกับไตร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีค่ะ ส่วนคนที่เปลือกตาด้านบนนะคะบวมนะคะหรือว่ามีเนื้อตรงเปลือกตาด้านบนเยอะนะคะอันนี้ก็ในเรื่องของอุปนิสัยใจคอเนี่ยนะคะมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดรอบคอบหรือจะทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะคิดไตร่ตรองถี่ถ้วนมากๆนะคะแต่ก็ระวังนิดนึงค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะเกี่ยวกับเรื่องของต่อมต่างๆหรือเป็นต่อมไทรอยด์นะคะอาจจะมีปัญหาเข้าได้ค่ะ ผู้หญิงเรานะคะได้เปรียบตรงที่การแต่งหน้าสามารถช่วยได้ถ้าเรามีดวงตาที่บกพร่องนะคะเพราะการตกแต่งดวงตาด้วยอายแชโดว์นะคะสามารถที่จะเพิ่มความลึกซึ้งชวนมองให้กับดวงตาได้นะคะโดยหลักการระบายสีอายแชโดว์นะคะที่เปลือกตานะคะก็ควรเริ่มจากการลงสีที่อ่อนที่สุดบริเวณเปลือกตานะคะจากจุดที่ชิดโคนขนตานะคะไล่ไปจนถึงรอบกระบอกตาจากนั้นนะคะเราก็ใช้สีที่สองนะคะซึ่งอาจจะเข้มกว่าสีแรกนะคะทาทับลงไปโดยการเปลี่ยนหัวแปรงนะคะจุ่มสีแล้วค่อยๆไล่ที่เปลือกตานะคะขึ้นไปแต่ก็ไม่ต้องทับสีแรกนะคะจากนั้นเราใช้สีที่สามนะคะซึ่งเข้มขึ้นใช้กลบสีที่สองแต่ให้เน้นหนักไปที่ปลายของดวงตานะคะเพื่อจะทำให้ดวงตาเราดูมีมิตินะคะมีความหวานซึ้งชวนมองยิ่งขึ้นจากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์และปัดขนตาค่ะด้วยมาสคาร่านะคะก่อนที่จะติดขนตาปลอมเพื่อที่จะเพิ่มเสน่ห์นะคะเพิ่มในเรื่องของดวงตาให้ดูแล้วดูแล้วมีเสน่ห์น่ารุ่มหลงมากยิ่งขึ้นก็เป็นอันจบพิธีนะคะอันนี้คือหลักการง่ายๆนะคะของการแต่งสีด้วยอายแชโดว์นะคะส่วนในเรื่องสีสันนะคะก็จะต้องไปดูกันถึงในเรื่องของสาวแต่ละราศีเหมาะกับสีสันอะไรถ้าย้อนกลับไปดูในคลิปแรกๆของอาจารย์แพทนะคะก็จะมีบอกไว้ว่าสาวราศีไหนเหมาะกับราศีอะไรแล้วสีนั้นจะช่วยเสริมในเรื่องอะไรก็อย่าลืมตามไป ดูในในคลิปแรกๆนะคะก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการให้สีของสาวแต่ละราศีค่ะ